กราบสวัสดีครูบาอาจารย์ผู้พิการของโลกแก่โลกสมุนโลกครับผม กราบสวัสดีครูบาอาจารย์ ที่ได้คิดค้นเป็นท่านแรกคนแรกเนาะและคนต่อๆมา ที่ได้คิดค้นการทำมะขวิดเป็นชิปเป็นเหยื่อตกปลาวันนี้ก็สั่นมามามานำเสนอการ ทำเหยื่อตกปลาแยกเมล็ดออกและทำเป็นชิ้นเนาะ ทำเป็นให้ได้แต่เนื้อ เนาะ คือวัตถุดิบเราก็มีแล้วนี่ มะขวิดลูกสวยๆจะหมดต้นแล้วครับชุดนี้ผมจะทำให้อาจารย์ทานแกงคอยนะครับผม ท่านเอ่ยมาก็ขอสักโลสิจัดให้จัดให้ มาสั้น แกงเราก็ผมผลิตเองครับผมนี่ เนาะถาดอลูมิเนียมมาเจาะเนาะนี่เราก็มาทำแยกเนื้อใส่นี่ เนี่ย บี้บี้มันลงไปเนื้อก็จะหลุดหล่นลงมา ใส่นี่ ครับผม นี่ก็ ใกล้ๆยังไม่ถึงครึ่งโลเลยอันนี้ครับผม นี่ ก็ทุบๆแล้วเราก็จะขูด นี่เอาให้หมดเลยครับเนื้อแต่ในส่วนนี้ผมจะเอาไปอ่อยปลานะผมจะไม่ออกหมด ไม่เอาจนหมดซะเหลือเกิน เอาไปทำให้มันอยากรู้อยากกินธรรมชาติให้ธรรมชาติกินกิน เนาะเนี่ย แต่เนื้อที่เหลือหน่อยๆนี่แหละเดี๋ยวมันไปโดนน้ำโดนอะไรเนี่ยมันก็ยุ่ยลอยปลาก็กินแล้วตามเบ็ดเรา การตกปลากับของธรรมชาติก็จะง่ายขึ้นเนาะ เหมือนผมได้ออกไปตอนก่อนบอกวิธีเลยน้อง มือใหม่เนาะยังไม่ชำนาญเนี่ย ผมบอกไว้เลยนะครับเราเรา ทำแบบนี้เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะได้ปลาเราหัดทำเองอ่ะเราจะไม่ได้แห้วกลับบ้าน เราจะไม่ได้เดินเข้าตลาดหรือเราจะไม่ได้ ซื้อกับเพื่อน <laughs> กลับบ้าน <laughs> ว่างั้นเออ ถ้าเราหัดทำอ่ะเราจะได้ปลากลับบ้านครับผมมันจะรู้วิธีการตกปลาการตกปลามันไม่ใช่ว่ามีเบ็ดแล้วจะไปตกได้เลย มันยังมีเทคโนเทคนิคการพลิกแพลงเหยื่ออีกเยอะแยะครับผม ใครว่าลึกแล้วเข้าไปถึงลึกแล้วเนาะมันมีลึกไปอีกครับผมลึกแล้วก็ลึกเข้าไปอีก สูตรที่โกงปลาไม่ใช่โกงปลา หลอกปลากินอะไรเทคนิคอะไรหลายอย่างครับผมการตีเบ็ดก็หลายอย่าง มันเป็นองค์ประกอบกันทั้งหมดเนาะ แล้วแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนผมก็เคยคิดว่าจะมีใครมาแยกเหยื่อได้แยกชนิดปลาได้แยกเหยื่อให้มันกิน มันจะมีใครสักคนไหม สุดท้ายมีจริงๆครับผม ยอม ยอมเขาละผู้ชายคนนี้ ครับผมอาจารย์ชาญแก่งคอย ครับผมยอมเขาละเขานี่แหละท่านนี่แหละ เป็นคนหัดให้ผม ทำเหยื่อและตกปลาเป็นเนาะแล้วก็ เก่ง ไม่ใช่เก่งหรอกพอพอพอได้ปลากลับบ้านอย่าพูดว่าเก่งแต่ผมพยายามจะ ไปจี้ตูดให้แกให้ได้ถ้ามีเวลามี วัตถุดิบเนาะที่มัน แล้วมี รถลาพอจะไปตรงนู้นตรงนี้ได้เนาะ พอมีทุนสักหน่อย บางครั้งมันก็ต้องใช้ทุนบ้างเนาะครับการตกปลาเนาะ ทีนี้เนี่ยไอ้ขนมปังธรรมดามันก็ไม่ค่อยรับประทานแต่มันรับประทานมันห่างแต่ขนมปังยี่ห้อดีๆนุ่มๆหอมๆมันจะกินถี่ครับผมถ้าเราทำเหยื่อดีๆ นี่ครับ เห็น ผมจะพามาขยี้อย่างนี้ครับมันก็จะร่วงหล่นไปอย่างนี้ นี่ครับผมเอาตอนดำๆให้มันดำๆอย่างนี้นะครับ เก็บมาแล้วให้มันทิ้งทิ้งไว้ก่อนให้มันออกสีอย่างนี้ ให้เปลือกมันเริ่ม ออกลาออกอะไรเหมือนแต่ก่อนในผมออกไปเราถึงจะมาทำได้ เนาะ ถ้าใหม่ๆอย่างนี้ยังทำไม่ได้นะครับเนี่ยแต่อันนี้ผมจะเก็บรัดถุงไม่ให้อากาศเข้า ตัวนี้ผมจะเก็บไว้ทำไว้ทำเหยื่อดักหนู ผมลองคิดค้นดูแล้ว วันนั้นไปเจอน้องๆหนูๆตีปลาช่อนเนาะ บอกมีสูตรอะไรเด็ดๆไหมนะมีเยอะแยะว่างั้น เออคือ เองรับได้ไหมสูตรอะหาได้ไหมค่าพริกแพงหมดแหละก็เลยบอกงี้อันนี้ไม่กินอย่างหนึ่งแล้วก็พริกแพงอย่างหนึ่งให้มันเข้าเร็วเข้าเต็มตัวมันก็จะไม่ได้พลาด สูตรพักหลังมาที่ผม ไปป่าหมายเคี้ยวๆหลายๆคนเข้าไปไม่ค่อยได้นั่นแหละครับผมไปลองไปป่ามาดู ก็แถวบ้านก็หนูไม่ค่อยเยอะแล้ว เนาะแต่ถ้าได้เกือบสิบหรือสิบนี่ก็ถือว่าโอ้โหได้ ถ้าเปรียบเทียบกับตรงที่อื่นที่หนูเยอะๆก็ เออเหมือนนานาที่ได้ก็เข้าหมายที่นึงเช้าไปละยามนี้ก็ได้ยี่สิบสามสิบเนี่ย ถ้า ถ้าตรงนี้นะถ้าเปรียบเทียบได้สิบตัวนี่รู้แล้วครับผมเออถือว่าได้เยอะแล้ว ได้ตัวใหญ่ก็ถือว่าแบบ สุดแล้วตอนนั้น ผมมาหมักไอ้นี่แหละ ให้มันดำๆอัดเยอะๆกับเหยื่อตกปลาเก่าเหยื่อตกปลาสูตรไหนก็ได้ เราลองมาหมักให้มันเปรี้ยวๆลองไปดักหนูดูแล้วเพิ่มผลไม้เนี่ยสดๆใหม่ๆเนี่ย หมักไว้คืนหนึ่ง เนี่ยมาฟิตที่ผมได้ ได้หลายตัวนั่นผมก็มาหมักอันเนี้ยอัดมาฟิตเยอะๆแต่เหยื่อเราก้อนไม่เยอะประมาณนี้ เนาะประมาณเนี้ย ประมาณเรากำก้อนประมาณเนี้ยเหยื่อตกปลาเรา อัดสักสองสามลูกเนี่ยอัดเข้าไปเลยกับลูกยอเนี่ย ลูกยอต้องไม่ ลูกยอผมไม่ได้ใช้สดนะแต่ผมยังไม่ได้ลองว่าสดเป็นยังไงอันนี้ก็เหมือนสดแหละอันนี้นะ มาฟิตเนี่ยผมใส่ไป งวดก่อนผมใส่ไปสองลูกที่เราบี้ออกมาได้ ออกไปสองลูกก็ ลูกยอก็ประมาณสองลูกเท่าๆกันแหละผสมเข้าไปครับผม ผมก็เหยื่อเราแล้วหมักไว้หนึ่งคืนแล้วก็อีกวันเราก็ไปดักเลย เนาะ หนูน้องๆที่ติดตามอยากรู้สูตรก็จะ เปลี่ยนขับเคลื่อนไปเรื่อย บางที บางหมายมันก็ บางหมายก็มันก็ใช้ได้ตัวเดียว อีกสูตรหนึ่งที่ผมใช้ประจำก็ ไอ้แผงนี่จะชอบ ลำใหม่เลย บักสองเศร้าลงจากหน่อยมาต้องลงหลายสองเศร้าแล้วข้าวเปลือกสามอย่างเนี่ย แต่ในสามตัวนี้ผมมายกยอดต่อคือให้เป็น เหยื่อที่หมักเสร็จแล้วเนาะแต่ไม่ตัดสองเศร้าออกจะใส่ใช้แต่เหยื่อตกปลาหมักให้มันเปรี้ยวๆถ้าเหยื่อตกปลา คือเราเปิดถังออกมาตามดังทุ่น นั่นแหละเขาเอิ้นกินเปรี้ยวๆนั่นแหละ กินมันมันแรงตามหนูดี ถ้าเฮาเฮาที่ไปห่างหนูคิดบอกบอกก็ถือ น้ำหอมพี่สาวน้ำหอมแม่นั่นน้ำหอมแฟนนั่นหอมหอมมันแดงน้ำหอมเฮานั่น อันที่เป็นสเปรย์ ไปฉีดหลอกมันโหลด พยายามเฮ็ดให้ได้ไปห่างหนูเหมือนการตกปลา หลอกทั้งกินเอาทั้งกินทั้งรสชาติสองอย่างมาบวกกันให้ได้แต่ได้สองอย่างโอเคครับเกม แล้วการตกปลามันต้องใส่เทคนิคอีกเนาะแต่ว่าถึงเราได้สองอย่างนี่เราถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว ให้มันได้ทั้งรสและกลิ่นสองอย่างเนี่ย มันก็ยั่วแล้ว ยั่วแล้วมันก็ได้เข้ามาผู้ใดว่าปลาดังดมบ่เป็นดมเป็นสังเกตว่ามันจะมีหูอยู่เนี่ยนั่นน่ะหูดังมัน นั่นล่ะหูการสัมผัสของมัน ลิ้นมันบ่เป็นลิ้นคือเฮาออกมาก็จริงแต่ใต้เพดานมันดี มีเยื่อหุ้มหน่อยๆมองนี่เหมือนแข็งๆนั่นแหละลิ้นเขา ไว้เขาสัมผัสรสคือกัน เรียกว่าปลาดมบ่เป็นดมเป็น ครับผม นั่นแหละ ให้มันได้สองรสสองชาติครับผมสองสองสองอย่างนี่มาบวกกันให้ได้ เนี่ยนะหนูก็เนี่ยตกปลานี่ครับผม เนาะ อันนี้ผมก็บ่ค่อยเก่งปานใดดอกแต่ผมก็ เอาเป็นว่าผมมาสื่อสารเนาะ ให้น้องๆหนูๆมือใหม่หัดตกปลา หางหนู ผมก็บ่ค่อยได้หลายหรอกหางหนูแต่ผมได้เรื่อยๆได้บ่ได้ขาด ได้ได้ทุกหมายนะครับแต่ที่ได้หน่อยได้หลายเท่านั้นล่ะอยู่ที่ ไปก่อนเขาหรือไปที่หลังหรือไปพ้อไม้ไหมหรือไปพ้อหนูขวดหูพอขวดหู นี่ครับนี่มันจะลงอย่างนี้เนาะเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ปั๊บปั๊บปั๊บเนื้อจะลง แต่ถ้าใครได้ตะแกรงนี่เนาะ ตะแกรงจะรูใหญ่กว่านี้นิดนึงกว่าตัวนี้เนาะมันจะพอดีเม็ดมันจะไม่ร่วง แต่ไอตัวเนี้ย ผมเสร็จตัวนี้แหละเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมากองตัวนี้อีกมันไม่ได้เบอร์ขนาดผมตอนนั้นผมเจาะรูไม่ได้ คิดว่ามันน่าจะโอเคมันไม่โอเคมันมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เนาะมันก็ผิดพลาดไปเนาะ ทีนี้ผมก็ไม่เป็นไรเหนื่อยเพิ่มนิดนึง ออกกำลังถือว่าเราออกกำลังไปด้วยเนาะร่างกายจะได้แข็งแรงสดชื่น ครับผม เนี่ยผมก็จะมากองอีกทีนึงเอาแต่เนื้อในนี้ก็มีเม็ดไปด้วย ลงไปด้วยเนี่ย ชุดนี้ผมจะทำให้อาจารย์ชาญนะครับผมแกขอมาโลนึง ผมประเมินดูแล้วก็ประมาณได้โลอยู่แหละ เนาะหรือโลกว่าก็ไม่รู้ ก็จะส่งไปสระบุรีครับผม ให้อาจารย์ คนที่สอนผมมาได้ตกปลาได้เป็นบอกวิธีแล้วเอออีกอย่างก็ลืมอีกคนนึงไม่ได้ อาจารย์ผู้ครอบครูให้ผมนี่แหละผู้ครอบครูเพชรลูกันให้ผมนี่แหละท่านก็ ก็ แต่ท่านไม่ตกปลาไม่เก่งนะแต่ท่านสอนเทคนิค สอนมันเป็นคำตอบเดียวกับอาจารย์ชาญสอนเลย เนี่ยบางทีท่านก็มาคอยแก้เกมให้ผม ไอ้หนูตรงนี้แก้อย่างนี้ไอ้หนูตกตรงนั้นอย่างนั้นปลามันจะวิ่งอย่างนั้น แกบอกถูกหมดเลยเหมือนกับอาจารย์ชาญสอนมา เป๊ะเป๊ะเพราะ ท่านคนนี้ไม่ได้ตกปลานะแต่ท่านรู้อ่ะ <laughs> เออ แต่แต่ท่านเป็นพรานแม่น้ำเก่า นั่นแหละ ผมก็ได้สองคนนี่แหละผมถึง อ่าได้เป็นนายพลจอมทัพทุกวันเนี้ยได้ตกปลาได้เป็น เนาะ ทำตรงนู้นตรงนี้ได้เป็น และอีกอย่างเราก็ต้องขอบคุณตัวเราด้วย มีมานะมีอดทนทำการตกปลานี่ถ้าไม่มีมานะอดทนเราก็ไม่ได้ปลาหรอกครับ ได้แต่แห้วแห้วแห้วกลับบ้าน เนี่ย ผมก็จะทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับผม โอเคครับผม นี่ก็ได้พอประมาณแล้ว เนาะ ข้างหลังนู่นก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ยาวๆนู่นตรงนู้นสองเมตรห้าสิบแปดเซน ความกว้างนะครับผม นู่นแต่ข้างๆนี้ตัวนี้ออกคลิปไปแล้ว แต่ตัวสองตัวสามตัวรอเซอร์ไพรส์ยังร้อยสีจบ ร้อยตากล้องว่างก่อนเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับผม นะครับ ลากไม้ทำนะครับเอาลากไม้ทำนะ มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์บ้านผม อำเภอบ้านผมอำเภอลาดกระบือครับผม นั่นแหละ นี่นะครับ ผมนี่ ได้ครึ่งกระแปงแล้ว นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขอ ไลฟ์สดทางช่องทาง Facebook ก่อนนะครับผมเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูได้พูดคุยกันตอนเย็นๆนัวหัวมวนกันเนาะครับผม อืมแล้ว ยังไงก็ ถ้าเรามีรอบบ้านเนาะเดี๋ยวผมขอ เอ่อทางย้อนกลับได้เริ่มใหม่ถ้าเรามีรอบบ้านมีผลไม้ก็ลองมาทำดูครับผม อันไหนที่มือใหม่ไม่เข้าใจก็ปรึกษากันได้ครับผมเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กัน จะได้พัฒนาขึ้นไปแล้ว บางทีผมอาจจะ รู้ไม่หมดอาจจะขัดขัดข้องแค่ข้อนึงบางทีอาจจะมีคนมาเติมเต็มให้ก็อาจจะเข้าใจเพิ่มขึ้นและก็แปลธาตุให้มันเก่งขึ้นหรือท่านอาจจะเก่งขึ้น ท่านอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าผมก็ได้ ถ้าลองทำไปด้วยพร้อมกันก็เราได้กลับปลาได้กลับบ้านได้กินอาจจะเก่ง แล้วเราไปตอนไหนเราก็ได้ปลาตอนนั้นครับผม เนาะโอเคครับผมวันนี้ผมก็จะทำเรื่อยๆเหลืออีก สี่ลูกสี่ลูกเนาะ ลูกนี้ขาว ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะลูกนี้ก็จะ เอาละถุงเก็บไว้ รอให้มันดำแล้วก็จะไว้ใช้ทำเหยื่อตกไอเหยื่อจากหนู ครับผมโอเคครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกดติดตามนะครับช่องนี้ช่องใหม่ของผมนะครับผมน้องใหม่ไปแรงว่างั้น มันเจี๊ยบขบปี ผมครับ แซ่บ